สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหมีค่ะพิงพิงนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ทำอะไรมากหรอกค่ะ แต่เราจะมาดู ภาพตอนเด็กๆของน้องพาฝันนะคะ เราไปดูกันเลยว่าภาพตอนเด็กๆของน้องพาฝันเนี่ยจะมีอะไรน่ารักน่ารักบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย อุ้ยที่ตอนนี้น้องพาฝันกำลังคุยกับคุณปู่นะคะน่ารักมากๆเลยเอ้ยอันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็คุย กำลังคุยกับคุณปู่อยู่นะคะ น่ารักทั้งรูปเลยอ่ะ ทุกรูปเลยนะคะ ทุกคน ทุกรูปเลยอ่ะ น่ารักมาก แล้วนี่นะคะก็ พ่อไม่ได้ เอารูปคุณปู่ไว้ อันนี้ไง อันนี้รูปคุณย่านะคะ คุณย่ากับอาฝันคุยกัน อืม อันนี้ก็พาฝันเหมือนเดิมนะคะน้องน้องทำหน้าอะไรอ่ะ โหไม่ชอบเลย โหทำไมแม่ทำแบบนี้เนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะ โหเฮ้ยแต่รูปนี้น่ารัก รูปนี้น่ารักนะคะ น้องทาแป้งด้วยอ่ะชอบอ่ะ ชอบมากๆเลย นะคะ เฮ้ยน้องทาแป้งทุกรูปเลยน้องจะทาแป้งทุกรูปปะเนี่ย ฮะ โห โหป้าฝันมีแต่รูปทาแป้งใช่ไหมเนี่ย <laughs> น้องน่ารักตอนนี้น้องน่ารักมากๆเลย น่ารัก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  ฟูน่ารัก น่ารักมากมากมากเลยนะคะ ทำไมมีแต่รูปเดิมๆโอ้ มีแต่รูปเดิมๆโอ้ยอันอันนี้น้องน่ารักมาก ตอนนี้เหมือน น้องเหมือนเป็นสุนัขใส่ปลอกคออยู่ เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักนะน้องทำตาเหล่น้องไม่น้องไม่มองกล้อง โอ้อันนี้น้องหน้าเอ๋อมาก โอ้ อันนี้น่า โอ้โห มันก็น่ารักอยู่แต่ว่าน้องไม่ยิ้มเลย อันนี้ก็ด้วยอันนี้น้องเหมือนจะร้องไห้นะคะ อันนี้น้องเหมือนจะร้องไห้ เฮ้ยอันนี้แดดส่องมากๆอันนี้มันแสงส่อง แสงมันส่องอะนะคะรูปเนี้ยรูปแบบเนี้ยแสงมันส่อง อุ้ยอันนี้รูปตอนน้องหาวแม่ถ่ายทันด้วยเหรอตอนน้องหาวเนี่ย อันนี้ตอนพาฝันหลับนะคะ ตอนนี้ตอนน้องพาฝันหลับ นะคะ โอ้ยอันนี้ก็ตอนน้องตื่นนะคะนอนตอนน้องก็จะตื่นเอ้ยอันนี้น้องตื่นแล้วตอนนี้น้องตื่นแล้วนะคะตอนนี้น้องพาฝันตื่นแล้ว ฮู้ น้องพาฝันตื่นแล้ว อันนี้ตอนน้องหลับอีกแล้วนะคะ อืม หมอลายสวยจังเลย <laughs> เออเราเล่นตอนนี้น้องน่ารัก ตอนน้องหลับนี้น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ตอนน้องนอนตอนนี้ตอนน้องเผลอนอนหรือว่าตอนที่แม่อุ้มน้องมานอนวันนั้น อ๋อมีแต่รูปเดิมๆว้า แม่ทำอะไรน้องเนี่ย แม่ทำอะไรน้องเนี่ย เอออันนี้คอยอย่างชั่วหน่อย ตั้งแต่รูปเมื่อกี้ เอออันนี้น่ารักนะคะก็พอใช้ได้อยู่แต่รูปเมื่อกี้แม่ แม่ทำอะไรน้องก็ไม่รู้ เออ เฮ้ยอันนี้น้องน่ารัก น่ารัก น่ารัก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  อันนี้เห็นผมน้องผู้ผ่าด้วยนะคะ อันนี้แม่ถ่ายทั้งตัวเลย เห็นน้องทั้งตัวเลยนะคะ โอ้อันนี้ก็เห็นน้องทั้งตัว อันนี้เห็นน้องครึ่งตัว แต่น้องน่ารักอันนี้ตอนน้องหลับอุ้ยอันนี้เห็นทั้งตัวเลย เฮ้ยอันนี้ตอนน้องหลับนะคะ
ดู มีไอเดียไหมดู
น้องพับ
ไม่มีไอเดีย
อู้ ว้าแม่ถ่ายน้องตอนแก้ผ้า แม่ให้น้องแก้ผ้าแล้วก็ถ่ายน้องตอนแก้ผ้าเนี่ยนะ เออแม่ถ่ายน้องตอนแก้ผ้า เออนี่ตอนน้องหาว เอ้ยลิ้นออกมาด้วยน้องแลบลิ้นด้วยตอนหาว นะคะอ่ะก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ด้วยนะคะเพื่อเป็นสมาชิกคนใหม่ในช่องหมีฮาพิงพิงนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ